แอป ttb touch ช่วยจัดการทุกบัญชีสะดวกขึ้น พร้อมมีผู้ช่วยส่วนตัวคอยช่วยเตือนทุกเรื่องการใช้เงินในช่วงเวลาที่คุณต้องการ แนะเคล็ดลับต่อยอดทางการเงินให้คุ้มกว่า มาดูวิธีสมัครใช้งานแอป ttb touch สำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคารทหารไทยธนชาต ด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ให้ท่านปิด Wi-Fi โดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารเท่านั้น ขั้นตอนแรกให้ท่านดาวน์โหลดและติดตั้งแอป ttb touch ลงบนมือถือของท่าน จากนั้นเลือกเมนูสมัคร ttb touch อ่านรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไขการสมัครใช้บริการ จากนั้นทำเครื่องหมายยินยอมและกดถัดไป กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก โดยไม่ต้องเว้นวรรค เสร็จแล้วกดถัดไป เลือกวิธีสมัครด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสด จากนั้นกดถัดไป สำหรับวิธีสมัครแอป ttb touch ด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสด ท่านต้องไม่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคาร กรอกหมายเลขบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสด 16 หลัก และกรอกหมายเลข CVV 3 หลัก จากนั้นกดถัดไป กรอกรหัส OTP จาก SMS ที่ได้รับจากเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร ตั้งรหัสผ่าน 6 หลักสำหรับเข้าใช้งานแอป ttb touch ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง สมัครใช้งานแอป ttb touch สำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครใช้งานแอป ttb touch สำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคารทหารไทยธนชาต ด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสด เปิดบัญชีถอนโอนเติม สแกนจ่ายบิลง่ายกว่าที่คิด ครอบคลุมทุกธุรกรรมจำเป็น ไม่ว่าบิลที่ใดหรือธนาคารไหนๆ เปิดแอป ttb touch แล้วจัดการได้เลยทุกที่ทุกเวลา ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ